สวัสดีค่ะ วันนี้มาแจ้งโปรโมชั่นสำหรับผิวตัวนะคะ นี่เลยครีมโสม อันนี้เป็นครีมโสม Perfect Ginseng Whitening Cream ก็คือที่เมย์เรียกว่าโสม PG นั่นเองนะคะ เมย์กำลังเปิดหารอยู่ในขนาดที่100 กรัม ในราคาเพียง 350 บาทนะคะ จากปกติ 490 บาทนะคะ ส่งฟรี EMS เหมือนเดิม เนาะ จะให้ดูเนื้อครีม เมย์มั่นใจ 100% แล้วก็ 1,000,000% เลยว่าของเมย์ไม่มีใครเหมือน แล้วก็ไม่เหมือนใครแน่นอน แค่เนื้อครีมก็แตกต่างแล้วนะคะ เนื้อครีมจะข้นกว่าชาวบ้านเขา แล้วข้นมากๆ เมย์รับประกันเลยว่าเมย์ข้นมาก นี่ ดูนะ เดี๋ยวเมย์ตักให้ดู คือดูความข้นของมัน เห็นปะ เนี่ย ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ถ้าเป็นของคนอื่นก็ร่วงไปแล้ว นี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ คือไม่มีทางที่มันจะหลุดไปจากมือได้จริงๆ สาบานว่ามันข้นมากๆนะคะ แล้วของเมย์ไม่ได้ใช้แค่3วันแล้วเห็นผลนะ เพราะว่าเมย์ไม่เชื่อว่าจะมีอะไรที่จะใช้ได้ขนาดนั้น ถ้าไม่ใช้ต่อเนื่องนะคะ ถ้าจะบอกว่า ใช้3วันแล้วเห็นผล ฆ่ากันให้ตายเลยดีกว่านะคะ เพราะว่า ขนาด เมย์ใช้เองนะ ผลที่เมย์ได้ก็คือ 7 วัน ผิวจะเริ่มเปลี่ยน เปลี่ยนนี่คือสว่างขึ้น นะคะ แล้วก็ 14 วันก็สว่างกว่าเดิม แต่ถ้า1เดือนจะเห็นผลได้เลยว่า ส่วนที่มันเป็น2สี อย่างสมมุติว่าแขนตรงนี้ใช่ป่ะ ถ้าสมมติว่าคนที่ใส่เสื้อแขนสั้นบ่อยๆนะคะ มันก็จะเป็น2ท่อนใช่ป่ะ มันก็จะเริ่มจางลง แล้วก็ยิ่งใช้ต่อเนื่องผิวก็จะ ทุกส่วนก็จะสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ เพราะ โสมของเมย์มันจะเป็นตัวปรับสภาพผิวนะคะ ไม่ใช่ whitening เนาะ ถ้า whitening มันจะเน้นบำรุงมากกว่า แต่ว่าของเมย์มันเป็นปรับสภาพผิวก็เลย ช่วยให้ขาว ให้กระจ่างใสไว แล้วก็ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียน แล้วข้อแตกต่างของเมย์ก็คือ ตัวนี้เมย์ผสม มีส่วนผสมที่ช่วยลดรอยแตกลายได้ด้วย แต่ว่ามันไม่ได้เน้นรอยแตกลายโดยเฉพาะนะคะ แต่ว่ามันมีส่วนผสมอยู่ นั่นก็คือ ถ้าเวลาทาให้ทาเน้นๆ ช่วงที่มีปัญหารอยแตกลาย อย่างบางคนเป็นที่เอวหรือว่า ช่วงแขนตรงนี้ ตรงนี้นะคะ หรือว่าตรงขาอะไรเงี้ย คนที่มีรอยแตกสามารถใช้ได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ ครีมโสม Perfect Ginseng Whitening Cream หรือว่าโสม PG ที่เมย์เรียกนั่นเอง ขนาด 100 กรัม ราคาปกติ 490 บาท แต่ว่าเมย์เปิดหาในราคา 350 บาท แล้วก็ส่งฟรี EMS นะคะ ขอยอดแค่100 กระปุกเท่านั้น สนใจติดต่อได้ที่เมย์ก็ได้ หรือว่าจะ VIP ทุกคนเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ ขอแบบ จองพร้อมโอนนะคะ เพราะว่าเมย์จะส่งให้เฉพาะคนที่โอนเท่านั้น บางครั้ง เมย์มีของในสต็อกอยู่แล้ว เมย์ก็จะส่งให้เลยสำหรับคนที่โอนเลยนะคะ แต่อาจจะ เมย์จะสต็อกของมาให้ก่อน แต่ยอดครบเมื่อไหร่เมย์ก็จะส่งทันทีนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะรอผลิต ประมาณ 7 วันเนาะ มันจะช้าไปหน่อย แล้วก็กว่าเมย์จะมาติดสติกเกอร์อีก แต่ว่าเมย์จะอัดกระปุกมาให้ตั้งแต่โรงงานแล้วนะคะ วันนี้มีมาแจ้งโปรโมชั่นสำหรับครีมโสมเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังมีโปรอะไรดีๆ เดี๋ยวเมย์จะมารีวิวให้อีกนะคะ ไปแล้ว